สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakopdao Channel ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่Momo Paradies นี่วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินชาบูค่ะทุกคนยังไงเดี๋ยวเราไปเข้าไปในร้านกันค่ะ เอาผักกาดไปด้วย เอาผักขมด้วย เอาเต้าหู้ด้วยแก หมูคุโรบุตะสันคอนะคะนี่ หมูคุโรบุตะสันคอ เอาแล้วนะใส่ถุงแล้ว เขาให้ฉีก นี่ หมูที่เราลวกแล้ว อันนี้จากอะไรนะ ซุกี้ยากิ ลวกซุกี้ยากิ อันนี้ น้ำจิ้มงาทุกคน อร่อย อันนี้รสชาติเข้มข้นมาก น้ำจิ้มงาเข้มข้น อันนี้เราจะเอาหมูคุโรบุตะสันคอนะคะ ลงหม้อซุกี้ยากิเรา แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม นะคะ เปรี้ยวหวานจริงจะรสชาติคือเข้มข้นหมดเลยนะ อันนี้เอาไว้ใส่น้ำจิ้มอ่ะทุกคน ใส่อะไรอ่ะ ใส่กับอะไร
น่าจะพอนสึ
พอนสึอ่ะโอเคเราใส่กับพอนสึแล้วนะ เอาใส่นิดเดียวเหรอ จะไปทั้งก้อนเลยฉัน อ่ะใส่ลงไปนิดเดียวกับพอนสึ นี่คืออูด้งนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อูด้งลงไปนะทุกคน หมดเลย คือเต้าหู้กับอูด้งของเรานะคะทุกคนเราจะชิมให้ดู ร้อน อันนี้น้ำจิ้มพันสึ อร่อย จากอูด้ง อร่อย อันนี้คือเส้นราเมงค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำซุปของเราก่อน เส้นราเมงเราสุกแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอาขึ้น อร่อยมากคุณน่าคิดถึงเส้นอะไร <laughs> เส้นผัดหมี่ซั่ว <laughs> เหมือนอยู่นะ ชาเขียวองุ่นเคียวโฮทุกคน อร่อย แต่น้ำซุปมันหอมมากน้ำซุปหอมมากหอมทั้งสองตัวเลยนะ อร่อยอ่ะ เป็นหมูคู่กันแล้วอร่อย เป็นหมูคู่กันแล้วอร่อยมาก ถาดที่สอง เต้าหู้ หมดไปแล้วถาดที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกินได้สักกี่ถาด ของ CP ทุกคน อุ้ยไข่สดอยู่นะ ถาดที่สาม อ้าวลืมจุ่มไข่ ที่จริงอ่ะซุกี้ยากิอ่ะต้องจุ่มกับไข่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจุ่มไข่ให้ดู แล้วก็น้ำจิ้มคันสึ ไข่สดไข่หวานมาก มันทำให้หมูนุ่มขึ้นนะ แต่ส่วนตัว คือชอบแบบกินแล้วจุ่มกับน้ำจิ้มงามากกว่า ลวกเสร็จแล้วก็จิ้มงาเลย ถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเขาจะจุ่มไข่ทุกคนไข่สด <laughs> แต่เราคนไทย นี่แหละน้ำจิ้มงาอร่อย ถาดที่สามผ่านไป ต่อมาเป็นหมูคุโรบุตะส่วนท้องค่ะทุกคนนี่ดูลายเขาดีโอ้โหสวยอ่ะ เราก็หมู ใส่ไปเลย นี่เต้าหู้เราสุกแล้วทุกคนฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้นะคะทุกคน อร่อยอ่ะนุ่มเดียด แกของเขาเหลืออีกตั้งสองถาดเลย โอเคเหลืออีกตั้งสองถาด หมดไปอีกหนึ่งถาดที่เหลือแค่สองถาด มันอุ้ยทำไมมันต่างกันอ่ะ ดูดิมันต่างกันอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยชอบอ่ะชอบติดมันเยอะๆ มันก็คือส่วนท้องจบจบ มันก็คือหมูคุโรบุตะส่วนท้องทุกคนหูดูลาย นี่สำหรับคนที่ชอบเนื้อเยอะ นี่เราชอบแบบนี้ ชอบแบบมันเยอะๆ เดี๋ยวเอาของอร่อยไปกินที่หลัง นี่เราได้ผักแล้ว โอ้ต้นหอมญี่ปุ่น ใส่แล้วครับ เต้าหู้อร่อยมากทุกคน โคตรอร่อย No sponsor นะคะทุกคน กินเองจะเอง คนเราเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง30 นาทีมาแล้วขนมยังไม่ได้สั่งเลยหมูยังไม่หมดเลย เราต้องทำเวลา ล่วงไปเลย ช่วงแบบว่ามันมีเมนูใหม่ทุกคนแบบอย่างเช่นน้ำหุ่นเกียวโฮแล้วก็มีโมจิ ดาร์กช็อกโกแลต
ลูกค้าใกล้หมดเวลาแล้วสั่งของหวานไหมคะ
สั่งค่ะ เอา
ไอศครีมชาเขียวหมดนะคะ
ค่ะ dark ที่หนึ่งนี่ได้กี่ชิ้นนะคะ
หนึ่งชิ้นค่ะลูกค้ารับกี่ชิ้นคะ
เอา5ชิ้นค่ะ แล้วก็เอาอันเนี้ย
มีซอสคาราเมลตัวนี้มันจะละลายไวนะคะลูกค้า
ค่ะ เอาแกกินได้ไหมอร่อย
ประมาณ10 นาทีค่ะ
โอ้งั้นเขาเอา3นะ
ถ้ามันเกิน10 นาทีพนักงานจะไปตามให้
อ๋อโอเคงั้นเอาอันนี้10ค่ะ10ชิ้นแล้วก็เอาอันนี้3ค่ะ โอเค เอาอะไรซอสนะ ก็เผื่อแล้วไงหนึ่งเดี๋ยวเขากิน2อ่ะโอเคค่ะเอาแค่นี้
อย่างอื่นไม่รับนะคะ
ค่ะ <laughs> คนนู้นบอกว่าไม่น่าจะพอ ไม่รู้อ่ะเราไม่เคยเห็นของจริงอ่ะ กะไม่ถูก เอาเพิ่มอีกไหมล่ะเพิ่มอีกก็สั่งอีก เดี๋ยวนะ เอาไอติมซอสอีก2ค่ะ
ซอสคาราเมลสอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะอีกค่ะนึงขอบคุณค่ะ สรุปนะหมูไม้ไผ่เราไม่ได้กินเลย <laughs> สั่งไปแล้วนะไม่ได้กิน เชื่อว่าหมดเวลาเราจะกินกันหมด เมื่อกี้ที่เราสั่งไปนะโมจิ10ลูกไอติมอีก5 แต่โมจิเราอยากกินเราชอบ พี่คะตามไอติมให้หน่อยได้ไหมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวไม่ได้กิน ไอติมได้แล้วนี่ซอสคาราเมล เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู อันนี้เป็นแบบเมนูใหม่นะทุกคนจะหมดวันที่8พฤษภาคมเราอ่ะตัดต่อเสร็จนะทุกคนก็คือหมดประ ไม่ทันแล้วเพราะวันนี้วันที่6แล้วทุกคน อร่อย มันไม่เหมือนใครดีนะ มันออกแบบกลิ่นเกลือๆหน่อยแบบอันนี้หน่อยคาราเมลหน่อย นี่ไดฟูกุของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมให้ดู ไม่เหนียวจริง
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนาะก็วันนี้นะคะที่เราไปทาน Momo Paradies เนาะนี่ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะทุกคน ก็ โดนไปทั้งหมดนะคะ 1,198 นะคะ service charge 10% 119 บาท 80 สตางค์นะคะทุกคนก็เบ็ดเสร็จทั้งหมด 1,318 บาทนะคะนี่ ก็พูดถึงรสชาตินะคะทุกคนมันก็อร่อยอ่ะมันสไตล์ญี่ปุ่นแท้ทุกคนตอนแรกที่เรากินไปเราก็ เค็มอยู่นะ แบบเราสไตล์ไทยมันต้องจืดกว่านี้หน่อยใช่ไหมแบบ เราก็ตกใจแล้วไอ้คนที่ไปกับเราก็บอกว่าเธอใส่น้ำลงไปด้วยสิอ่ะเราก็อ่ะใส่น้ำลงไปค่อยยังชั่วหน่อยอ่ะทุกคนเราจะบอกว่าแล้วแต่คนนะทุกคนแต่เรารู้สึกว่ามันอร่อยมากมันอร่อยมากมันหอมน้ำซุปหอมหมูดีแบบหมูซุปตะนุ่มมากทุกคนแต่ใดๆคือเราไม่ได้ทานเค็มขนาดนั้นทุกคนถ้าใครที่ไม่ทานเค็มก็อาจจะ เติมน้ำหน่อยอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋ามาเลย <laughs> ญี่ปุ่นแท้ 100% อ่ะเราก็ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน service ดีนะคะทุกคนแล้วก็บริการค่อนข้างดีเนาะค่อนข้างแบบเร็วอยู่นะคะทุกคนมีเวลาทาน100นาทีนะคะทุกคน ก็เบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะที่เราลงนะคะทุกคนก็สำหรับ EP นี้นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าใครอยากให้เราไปกินร้านไหนกินแบบชาบูร้านไหนมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะคะทุกคนสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย